มันดาวีทัวร์มาแล้วจ้า โอกาสสุดท้ายท้ายสุดหมดแล้วหมดเลย พักกินเที่ยว สาม วัน สอง คืน จากปกติ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พาเที่ยว เจ็ด หมู่เกาะปอดะเกาะไก่ไล่เหล่ถ้ำพระนางทะเลแหวกเกาะหม้อเกาะทับ ราคานี้มีแต่มันดาวีทัวร์เท่านั้นที่ทำได้ จากปกติ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทัวร์หลีเป๊ะเกาะหินงาม ดำน้ำดูปะการังร่องน้ำจาบัง หาดทรายขาวเกาะอาดังเกาะราวี จากปกติ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชมปะการังหาดลิง ถ้ำไวกิ้งเกาะปอดะเกาะพีพีดอนอ่าวเลาะสมะและอับปีเละจากปกติ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพเยือนชาวเขาบ้านแมวดอยปุย จากปกติ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหนือสุดแดนสยามวัฒนธรรมล้านนาบ้านดำถ้ำลิง ชมวิวชายแดนสามประเทศ จากปกติ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เยือนธรรมชาติหมู่เกาะอ่างทอง ชมความงามถ้ำบัวโบก เน้นเที่ยวหรูยำมา คุณนายจัดยำมา เพราะแพ็กเกจนี้เราจ้างคุณมาเที่ยว อยากรู้ว่าสนุกอย่างไรให้รีบจอง พลาดครั้งนี้อาจต้องรออีกทีชาติหน้า ปกติ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จองเลยที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ สอง แปด ศูนย์ แปด มันดาวีที่เดียวเท่านั้น จองสองท่านขึ้นไปนะจ๊ะ ราคานี้จองแล้วไม่ได้ไป ยังเสียใจน้อยกว่าไม่ได้จอง เพราะถูกที่สุดในสามโลก
สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด แปด สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า แปด สอง และ ศูนย์ แปด แปด สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า แปด สาม